สวัสดีค่ะเอาวันเกิดเธอบ่
ใช่สิ
โอ้ย Happy Birthday วันนี้วันเกิดแม่แบมนะคะแม่แบมมารอใส่บาตรสวัสดีค่ะอรุณสวัสดิ์นะคะสวัสดีตอนเช้า
วันที่ 15 ใส่นมอย่างเดียวค่ะ ไม่มีนมมา
สวัสดีอรุณสวัสดิ์ <laughs> อรุณสวัสดิ์นะคะเป็นอย่างเป็นทางการวันนี้ทำข้าวต้มค่ะ ทำข้าวต้มไปวัดคือตั้งใจจะทำวันที่พักยางวันนี้พักยางนะคะไม่ได้กรีดสวนเล็กที่นาโน่นแต่สิงมาแล้ว เนี่ยพระท่านเดินมาบิณฑบาตละ นี่ มาทำตรงนี้นะคะเตาถ่าน
แต่จะไปที่อย่างเดียว
เอาเธอยังไม่กรีดบ่ เนี่ย
แห้งอยู่บ่
ทำข้าวต้มนะเสียงเบาๆหน่อยพระท่านเดินมาแล้ว
หาที่อยากก่อนนะ
เนี่ยค่ะ
ที่อยากตอนเช้า มันเลยยัง
บรรยากาศตอนเช้าหมอกจัดนะคะวันนี้ วันเกิดแม่แบม
ค่ะ
Happy Birthday to you
ค่ะ
<laughs> มีรถแท็กซี่ แท็กซี่แท็กซี่เมียมิเตอร์ แท็กซี่เมืองสกล นะส่วนมากนะคะจะ
ไปส่งใครเนาะ
ส่วนมากจะเป็นญาติโยมมาวัดภูไม้ฮาว
เออเนาะ
ใช่ เมื่อคืนช่วงหัวค่ำฝนตก
พอแบบว่าโอ้ยฝนห่ำอย่างเขาเลย
นะคะ
จะขีดอยู่อันของค่อยเนี่ยเปียเออฝนตกมาแตะลุดภาษาตกมันมาไม่ได้ ไปเบิ่งกับป้าอัดหน่อไม้โอ้ย
เขาอัดหน่อไม้บ่
อืม ซื้อหน่อไม้อัดกับป้าน่ะ อัด โอ้มีหลายเลยหน่อไม้ปอออกก็ยังไปหามาอัดกินหน้า
ไหนมาดูหน้าสิแม่แบม มาดูหน้าแม่แบม ยังโหนกนูนอยู่นะคะ
มันยังไอเอาไอ้นี่ประคบนะลงบ้างอันนี้มันยังแข็งอยู่นะนี่ยาง มันยังแข็งตรงนี้
ยังแข็งอยู่ไม่ได้บูมน้ำบ่
ไม่ได้บวมมั้งมันแข็งอ่ะ
ไหนดูสิ
อืม
มันแข็งเหมือน
มันแข็ง
มันคือแข็งคือบ้านเฮาฮ้องว่ากระดันนะเนาะกระดัน
มันกระดัน มันต้องเอาน้ำประคบ
ประคบยุบลงหลายแล้วล่ะ
มันก็ยวบลงนี่ลงทีละน้อยทีละน้อย เดี๋ยวต้องให้ หายก่อน
เดี๋ยวเธอต้องไปรดน้ำมนต์นะ
เดี๋ยวก่อนขายยางก่อน
ขายยากก่อน
เดี๋ยวยังไม่พร้อม ที่อยากได้ปุ๋ยก็ปานนั้นเอากี่กระสอบนะ3
นี่ค่ะ หมอกลงจัด
4กระสอบ5
นู่นนะคะเมื่อวานนี้เอาข้าวไปแลกปุ๋ย
ได้เท่าไหร่ขายข้าวนะกี่กระสอบเอาไปขาย
จาก27บ่
เหลืออยู่
27
มาหมอกแดดหรือหมอกฝน
มันก็เป็นได้ทั้งแดดและฝนเพราะว่ามันหน้าฝน
โอ้ หอมจังข้าวต้มคือ
หอมเนาะ <laughs> แม่แบมบอกว่าหอมข้าวต้ม หอมเด้อสิบอกให้ เดี๋ยวไปดูแลข้าวต้มต่อก่อน หมอกลงหลายค่ะ เงียบๆ บรรยากาศกกอก ตื่นแต่เช้าแท้ตัวเล็กนั่น <laughs> นี่มาดูแลข้าวต้มนะคะ โอ้ยถ่านนะจะเป็นกาคัก เดือดอย่างแรงเดือดปุดๆ มาทำตรงนี้นะคะ อยู่ข้างหน้า เดี๋ยวเราใส่เครื่องก่อน พระท่านเดินเข้าไปในหมู่บ้านแล้วนะคะ อันนี้เป็น วันนี้มีหมูยอกับแครอท อันนี้ก็เลยเป็นครัวจำเป็นของยายทู่เลย แต่สิงมาตรวจแล้ว จะใช้ฐานนะคะ
มีเสือถุง
มันกลิ่น ใส่หมูยอแล้วไม่ต้องใส่ นี่ค่ะ ใส่เสื้อบาทมันด้วยเจ้า ฟืบ หมูยอ หมูยอลอย อร่อยทุกครั้ง <laughs> ทำบุญด้วยกันนะคะ จะพยายามทำให้เยอะได้เยอะที่สุดหมายถึงวันที่พักยางนะคะ วันที่พักยางก็จะทำวันเว้นวันนั่นแหละค่ะ พักยางคือเรากรีดวันเว้นวัน เตรียมซื้อหมูยอมาไว้ค่อนข้างเยอะแล้ว หมูสับ หมูบดนะคะ ก็ซื้อมาไว้ น่าจะได้ประมาณสัก 4-5 หม้อเนี่ยแหละค่ะ หมูสับที่แม่แหลมซื้อมาตั้งแต่วันที่ไปซื้อขนมจีน แล้วก็จะใส่ถุงใส่ถุงแยกแยกไว้ ใส่ถุงแต่ละครั้งแต่ละครั้งนั่นแหละฟิตไว้ นี่ค่ะ ใส่ผัก สักครู่ สักครู่ก็ใส่ผัก นี่ใส่ผักแล้วนะคะ ฟ้าบ ใส่หอมก็ได้ ใส่ตั้งโอก็ได้ อันนี้คือใบตั้งโอ เรียบร้อยค่ะ รอตักใส่หม้อ นี่ค่ะ พระท่านเดินกลับมาแล้ว นี่คือพระวัด ทั้งสองวัดนะคะ รวมกันทั้งภูหลวงพระเอก 8 รูปนะคะ ทั้งหมด เดี๋ยวไปตักข้าวต้ม ท่านลงไปก็เอาตามลงไปเลย เรียบร้อยค่ะ ไปกันเลย เอาลงไปถวายนะคะ พระท่านลงไปแล้ว ข้าวต้มร้อนๆค่ะ ป่งลงมาจะเต่าตอนนี้เลย ลอยฟูฟ่องด้วยหมูยอ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ขออนุโมทนาสาธุบุญนะคะ กับตัวเองแล้วก็ทุกๆท่านนะคะ สาธุสาธุนะคะ ไปไปค่ะ ไปทำบุญด้วยกัน ไปถวายตอนเช้าๆนี่แหละค่ะ สวัสดีค่ะ